น้องเฮอร์มี่ค่ะ มาสะสมแต้มค่ะ
เล่นอะไรไหม
ใช่ดิ
ใส่แล้วดูซิกินไปยัง
ใส่อยู่เนี่ย
อ้าวไม่กินอ่ะ
ของ
เออไม่ค่ะ ยาวมากเลยน้องเฮอร์มี่สะสมแต้มอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องเล่นแต้ม
สแตมป์ขึ้นไปครับสแตมป์ยัดไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับต้องกินเลย
กินเลย
สะสมแต้ม นี่ค่ะ สะสมแต้มกัน โอ้โห ยาวมากเลยน้องมี่ ยาว อันนี้ยาวมากเลยอ่ะ ไม่รู้จะได้กี่แต้มหรือมาดูแต้มกันค่ะ
อ๋อ30 ชั่วโมงสแตมป์
โอ้โห ยาว กินเข้าไป
เล่นนานแล้ว
ได้เท่าไหร่นะวันนี้
แต้มนี่คืออะไรเล่นไปเท่าไหร่บาท
โอ้ยเพิ่งมีอยู่แค่นี้เองค่ะแต้ม